อ้น
หิวมาก
โอ้ฉันก็ไม่ไหวไหม
ดีจ้า
โอเคไป
ร้อนกันเนาะ
ฉันไม่ไหวนะ
โอเค
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
อืมของพี่ขอเป็นลาเต้เย็นไม่หวานนะคะ
ส่วนพี่นะคะ Ice cold Americano no sugar ขอแบบโคโค่ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
จ้า
อ้น
หึ
ดูดิคนอะไรแก่ก็แก่ยังย้อมผมทองนะแก
แม่
อ้น อันนี้ไม่ใช่ทองนะคะ
อ๋อ
คาราเมล
oh sorry
คาราเมลค่ะ
ยอยอ
แล้วดูดิ ใส่ชุดนักศึกษาแก ไม่อายลูกอายหลานนะแก
จริงแม่คนอะไร แก่ขนาดเนี้ยจะมีหนังสืออุ๊ยแม่หนูว่านะ จะมาหลอกแอลสาวไงสาวมหาลัยอ่ะ
อืม
เนี่ยพวกเฒ่าหัวงูมก็อย่างนี้แหละ
ช็อกอะแกช็อก
ใช่ไหมโอ๊ย
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมสามารถเรียกได้ตลอดเลยนะคะ
จ้า
ขอบคุณจ้า แล้วดูสิวัยนี้แล้วนะ
หน้าที่การงานก็ดีแต่ความคิดไม่เข้าท่าเลย
ไม่เจียมสังขารนะแกจริงค่ะได้เหรอ
ถูกต้องที่สุดเลย
เอออ้น
จ้า
วันศุกร์อะจ้ะที่เราจะ present งานกับลูกค้าแกเตรียมข้อมูลหรือยังวิดีโอ present
ไม่ใช่หนูค่ะคุณแม่
อ้าว
คนที่เตรียมก็คือ
ขอโทษนะคะ รอหนูนานไหมคะ
จ้ะมาช้าขนาดนี้ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าบอสต้องการยอดขายของปีที่แล้วอะค่ะ หนูเลยต้องคีย์ข้อมูลลูกค้าให้บอส
จ้ะ
จ้ะ
ก็อย่างว่านะพนักงานใหม่ทำงานแรกๆอะมันก็เหนื่อยหน่อยนะหนูว่าแต่ว่า เตรียมข้อมูลให้ลูกค้าหรือยังวันศุกร์เนี้ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ หนูวางไว้ที่โต๊ะพี่แต้วแล้ว แล้วก็มีวิดีโอ present ด้วยนะคะ
ดีจ้ะจะให้ใครมาว่าบริษัท kamlunkniyoam สตูดิโอของเราก็ไม่ได้เพราะเราเป็นบริษัทวิดีโอ production ที่ดีที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ดังนั้นการ present งานของเราต้องเลิศ
ใช่ค่ะคุณแม่เพราะว่า kamlunkniyoam สตูดิโอของเรานะคะเนรมิตทุกความต้องการสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นที่นิยมค่ะ <laughs>
จริงค่ะ
เอ่อขอโทษนะครับ พวกน้องๆรู้จักบริษัท kamlunkniyoam สตูดิโอด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ บริษัท kamlunkniyoam พี่รู้จักด้วยเหรอคะ
อ๋อคือ
นี่ฟิล์มแกจะไปคุยกับเขาทำไมพูดไปเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นกับคนที่มีการศึกษาจ้ะแล้วดูนะเรียกตัวเองว่าพี่
อืม นะ ใช่
อ๋อแก่ขนาดนี้
เออ
ดูหนังหน้าตัวเองก่อนค่ะ
ถึงแม้ว่าพี่จะเรียนไม่จบนะ มาเรียนตอนแก่ แต่พี่ก็ไม่เคยจะดูถูกการศึกษาของคนอื่นแบบที่น้องทำนะ
ปากดีไปเรียนให้จบก่อนไหมลุงแกรู้ไหมว่าเงินเดือนของฉันทั้งเดือนอะยังมากกว่าค่าเทอมของแกทั้งปีอีกนะ
จริงค่ะ
โห ไปเรียนให้จบจ้ะ
พวกพี่พูดแรงเกินไปหรือเปล่าคะ ไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกนะคะ ถึงพี่เขาจะเรียนอยู่จริงๆ พวกพี่ก็ไม่ควรว่าพี่เขาแบบนั้น
เอ้า
พวกพี่ลองมองตัวเองก่อนนะคะก่อนที่จะไปว่าตัดสินคนอื่น
เอ้า นี่เธอเป็นเด็กใหม่อ่ะมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉันมาว่าฉันอย่างนี้อ่ะ
จริง
อ้นน่ารำคาญไปกันเถอะอยู่ตรงนี้แล้วหงุดหงิด
ไปค่ะแม่
หนูต้องขอโทษแทนพี่ๆด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ อืมพี่คงดูไม่เหมาะสมกับการกลับมาเรียนตอนแก่แบบนี้ มันก็เลยดูสภาพตลกตลกแบบนี้ครับ
ไม่หรอกค่ะ โอกาสทางการศึกษา ทุกคนควรได้รับมัน ไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกค่ะ ไม่ว่าใครจะคิดยังไง พี่อย่าไปสนใจนะคะ
ขอบใจน้องมากๆนะครับ อืมงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้นตรงนี้นะพี่ต้องขอให้มาทางขวานิดนึงเข้าใจไหมส่วนฟิล์มฟิล์มตรงนี้ต้องเป๊ะนะเว้ยพี่ต้องการให้มันเป๊ะที่สุด
ค่ะ อืมอืมได้ค่ะได้ค่ะ พี่แต้วแล้วเนี่ย
เป็นเดี๋ยวก่อนโอนตรงเนี้ยเดี๋ยวจะต้องมี
โอ้ย
staff เป็นคนมาบอกเรา
อ๋อโอเคได้ค่ะ
นะ ฟิล์มอย่าให้พลาดนะตรงนี้พี่ขอเลยนะห้ามพลาดเด็ดขาด
อืม
คุณตั๊กมา
สวัสดีค่ะ
คุณตั๊ก Good morning ค่ะ
สวัสดีจ้ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง เตรียมงานไปถึงไหนแล้ว
ก็เนี่ยค่ะคุณตั๊กแต้วนะคะได้เตรียมข้อมูลแล้วก็วิดีโอ presentation ไว้แล้วนะคะรับรองว่าถ้าคุณอเนกชาติเห็นนะคะตกลงทำสัญญากับเราแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วยิ่งถ้าหากว่าปีนี้นะคะเราได้บริษัทต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนเป็น production ของเราเนี่ยรับรองว่า kamlunkniyoam สตูดิโอของเราเนี่ยโอ้ กำไรมันปังแน่นอนเลยค่ะ
ปัวค่ะปัว
ดีมากเลยจ้ะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วข้อมูลลูกค้าเป็นยังไงบ้างที่จะเตรียมให้คุณอเนกชาติอ่ะ
อืม
นี่เป็นการสรุปทางการตลาดของปีก่อนๆค่ะ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขของปีหน้า ถ้าหากว่าคุณอเนกชาติตัดสินใจให้เราผลิตโฆษณาและทำการตลาดให้ ส่วนกราฟความน่าจะเป็นและอัตราความเสี่ยงหนูได้แยกไว้อีกหน้าแล้วค่ะ
เจ้ ทำไมบอส ใส่ชุดนักศึกษายังไม่จบหรอ
โอเค Double Master Degree มาจากอเมริกานะ
Thai please
ปริญญาโทจากอเมริกาสองใบโอ้ย
อ๋อรู้ละยังไม่จบค่ะ
อืมดีมากเลยจ้ะ ละเอียดมากๆเลย หนูเป็นพนักงานใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ คุณตาคะ ทำไมวันนี้ costume แบบนี้ล่ะ
วันนี้ไปมหาลัยมาไง อืมเป็นยังไง ใส่ชุดนักศึกษา ดูเด็กลงหรือเปล่า
เอ้ยไม่น่าเราจะชมอยู่แล้วเชื่อว่า fresh fresh ที่สุดไม่สามารถ fresh ได้มากกว่านี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ที่สุดแล้วค่ะ
เนี่ยถ้าเจออยู่ข้างนอกนะนึกว่ารุ่นน้อง <laughs> เราในแสนจะดีใจนะคะที่ได้ทำงานกับบอสที่แบบทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็แบบให้ความสำคัญกับการศึกษาแบบเนี้ย
แล้วเธอล่ะ ไว้ยังไงบ้าง
เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกับบอสที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาแบบนี้
อืมขอบใจมากนะจ๊ะ เออพี่แต้วช่วงบ่ายเดี๋ยวฉันมีประชุม
ค่ะ
ยังไงฝากเตรียม present ลูกค้าด้วยนะ
สบายค่ะ
อ้อ และอย่าเพิ่งรีบกลับกันล่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามีประชุมสำคัญนะ โอเค
ได้ค่ะ
bye
บาย ฟิล์ม เดี๋ยวพวกพี่จะมีงานคุยกับคุณภาคนะ ตรงนี้เราก็ดูแลกันไป ที่บอกอะทำให้ครบด้วยนะ
ทำไมดีอ่ะ
อ้น
จ้า
ไปกันเถอะจ้า
ได้ค่ะ
ตรงนี้มันแบบ too hot
อ่ามาไหม hot โอ้ยแม่คะ ไหนบอกจะไปนั่งที่มันเย็นๆไงคะ
อย่าบ่นอ้น เดี๋ยวไม่สวย
ค่ะ
ร้อนจริงแล้วนะ
ใช่
ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคุณภาค โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย ลูกค้าก็ลูกค้านะไม่ไหวนะเนี่ย
เป็นหนูด่าหมดนะคะช้าขนาดนี้ลูกค้าลูกค้าด่าหมดค่ะไม่สน
โอ้ย
โอ๊ยแม่ มีเสี่ยพาเด็กมาออฟด้วยอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าใฝ่เรียน หรือว่าใฝ่อะไรอ่ะอ้น
ตลกอ่ะ
โอ๊ย
เขาพูดถึงเราเหรอคะทำไมเสียมารยาทจัง
ช่างเขาเถอะอย่าไปสนใจเลย
โทษนะคะ ว่าใครเสียมารยาทไม่ทราบ
ใครอยากรับก็รับไปสิคะ ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อสักหน่อย
เย็นไม่เป็นไร
ก็ไม่จริงนี่คะ
ปากดีนักนะ จะโดนคนแก่หลอกฟันแล้วอ่ะ ยังไม่รู้ตัวเลย อ้น ฟันฟันฟัน จัดการหน่อยสิอ้น
ต่อเหรอ
ต่อสิคะ
ได้ค่ะ
อะไรล่ะ
คุณแม่
อ้าวฟิล์ม
บอสทำธุระเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะพอดีว่าแวะมารับลูกกับสามีนัดไว้ที่ร้านนี้จ้ะ
ฮะ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าบอสมีลูกแล้ว ยังสาวยังสวยอยู่เลย
แล้วฟิล์มมาซื้อกาแฟเหรอ
อ๋อ พอดีว่าคุณผ้าติดต่อพี่แต้วพี่อ้นไม่ได้อะค่ะ เขาจะขอเลื่อนวันเป็นคุยวันพรุ่งนี้แทน หนูก็เลยเดินมาบอกค่ะ
อ๋อ ไปงั้นเข้าไปด้านในด้วยกันเลยไหม
เน่ที่พวกฉันเตือนนะเพราะหวังดีหรอกนะ ไม่อยากให้เธอน่ะโดนคนแก่ <laughs> หลอกไปยำจ้ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณลูกค้า
นี่คุณช่วยเอาสองคนนี้ออกจากร้านทีได้ไหม ผมทนไม่ไหวแล้วนะ
นี่ แกคิดว่าแกเป็นใครอ่ะ มีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกจากร้านอ่ะ แล้วฉันน่ะก็แค่รอเล่นกับเธอหรือเปล่า หนู ไม่ร้อนตัวนะจ๊ะ
ขอโทษนะ ที่บอกว่าล้อเล่นเนี่ย เราไม่ได้สนิทกันถึงขั้นนั้นนะคะป้า
แน่ ว่าพี่เต้าของสลียะ
ว่าทั้งคู่นั่นแหละป้า
อุ๊ยอีนี่ต้องโดนตบสั่งสอน
อ้นหยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกันเหรอคะพี่ ทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย
ก็อีเด็กคนนี้ไง มันมาปากดีกับฉันก่อนก็จะตบสั่งสอนฉันหน่อย
ไม่จริงนะคะก็ไอ้ป้าพวกเนี้ยมาหาเรื่องหนูกับพ่อก่อน
พ่อ
พ่อ
ใช่ ก็คนที่ป้าบอกว่าเป็นเสียเลี้ยงต้อยแล้วจะมาหลอกฟันแล้วทิ้งไง
นี่ พวกเธอพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ไม่ได้พูดเลย
ค่ะ ไม่มีใครพูดเลย
เขาสองคนพูดดูถูก แล้วก็ไม่ให้เกียรติคุณบอยกับคุณโอเลยค่ะ หนูอยู่ในเหตุการณ์ หนูเป็นพยานได้ค่ะ
ฉันผิดหวังในตัวพวกเธอมาก แล้วที่เธอกำลังดูถูกเนี่ย รู้ไหม ว่าเขาเป็นสามีและลูกของฉัน
สามี ลูก
Oh my god.
เอา
เป็นถึงขั้นผู้บริหารยังต้องเรียนเพิ่มอีกเหรอคะ
จริงๆแล้วอ่ะฉันกับลูกเรียนจบปริญญาโทแล้วจ้ะ ส่วนสามีฉันอ่ะเอาแต่ทำงานเปิดโรงงานใหญ่โตแต่วุฒิจบแค่ม หก เขาก็เลยอยากเรียนต่อปริญญาตรีฉันกับลูกอ่ะก็เลยไปเรียนเป็นเพื่อนค่ะ หลังจากที่ฉันไขข้อสงสัยให้ทุกคนฟังแล้ว มีอีกเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบพี่แต้ว อ้น ต่อจากนี้ไป พวกคุณไม่ใช่พนักงานบริษัท kamlunkniyoam อีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ บอสจะมาไล่พวกเราออกอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะพวกเรานะคะทำผลงานไว้ตั้งเยอะตั้งแยะจะมาไล่ออกแค่เรื่องแบบ
โอ้
เข้าใจผิดอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์นะคะ
ที่ฉันไล่พวกเธอออก ไม่ใช่แค่เรื่องเข้าใจผิด แต่เป็นเรื่องทัศนคติที่มีต่อคนอื่น พวกเธอตัดสินคนอื่น แค่การเห็นแค่ไม่กี่วิ และที่สำคัญน่ะ เธอกำลังทำร้ายร่างกายลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของฉัน เธอสองคนออกจากที่นี่ไปซะ เพราะที่นี่ก็คือร้านของฉัน
ไปก็ได้เว้ย
แม่เดี๋ยวก่อน บัตรเครดิตหนูทำไงอะและอายุขนาดเจ้อะสมัครกันที่ไหนใครเขาจะรับฮะ
นั่น ออน
อืม
นี่เจเอง
อืม
แกจะอยู่ก็อยู่ฉันไม่อยู่แล้วเว้ย
หรอ
เออไปไปก่อน
แต่ว่านี่เราอะ
ไหวก่อนไปไปไป
เอาไปก็ได้รอด้วย
เร็วๆเก็บของมา
รอด้วยค่ะ หนูด้วยค่ะ
ขอบคุณที่มาใช้บริการแต่วันหลังไม่ต้องนะคะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ไม่คิดเลยนะคะว่าโลกจะกลมแบบนี้
อืม
ทั้งสองคนเคยเจอกันมาก่อนเหรอคะ
ใช่คุณก็น้องคนนี้แหละที่ผมเล่าให้คุณฟังว่าเขาช่วยผมไว้ตอนเจอยายสองคนปากดีนั่นน่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองขอบใจหนูมากเลยนะที่ช่วยสามีฉันไว้
ยินดีมากๆค่ะ หนูแค่อยากพูดในสิ่งที่หนูคิด หนูว่าการหาความรู้เป็นเรื่องที่ดีค่ะ และไม่มีใครแก่เกินเรียน
อืมเรียนได้อยู่ไหม ได้เนาะ
สู้ๆ
ขอบคุณนะครับ